เปิดโฉมหน้าคุณแม่อุ้ม นิวเคลียร์ รู้เลยลูกสาวสวยได้ใคร เป็นคู่พี่น้องที่สวยน่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับสาวอุ้มลักขณาและสาวนิวเคลียร์หรรษาที่เมื่อไรมีเวลาว่างทั้งสองก็มักจะพาลูกๆมาเจอกัน และเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่ด้วยกันบ่อยๆ แถมความสวยแซ่บของพี่น้องบ้านนี้ ก็มักจะถูกแฟนๆเข้ามาชมในความสวยกันอยู่ตลอด และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เป็นวันเกิดของคุณแม่อุ้มและนิวเคลียร์ โดยอุ้มยังได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมคุณแม่ อวยพรวันเกิดด้วยว่า Birthday Party คุณนายแม่ at mom สามหกหนึ่งสอง พร้อมหน้าพร้อมตาขาดคุณหลานไทก้าจอมติส หลังจากที่อุ้มออกมาโพสต์ภาพก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาชมในความสวย ของคุณแม่และลูกสาวบ้านนี้กันเพียบ เรียกได้ว่าสวยตั้งแต่รุ่นแม่มาเลยค่ะ คุณแม่ยังสาว ครอบครัวอบอุ่น สวยหล่อยกบ้าน